ไม่อยากเป็นแล้วพระจันทร์ที่มันสำคัญแค่กลางคืน โปรดมองว่ารักของเราไม่ใช่เป็นรักที่ขมขื่นขอร้องเธอได้ไหม อย่าจากไปมีคนอื่น เปรียบดังว่ารักของเราก็เหมือนขี้เถ้าในกองฟืนแค่อยากจะบอกให้รู้ในใจก็มีแค่อยู่ อยากให้คุณมาลองดูผมนั้นไม่เคยเจ้าชู้ได้รักแล้วเธอนั้นต้องใส่ใจ ไม่ใช่รักแล้วก็เดินจากไป บอกว่ารักแต่เสือกไปมีใคร ให้เป็นรักที่มันห่วงใยอยากมีรักที่เหมือนกับตายาย สัญญากับผมจะไม่ทำให้โซคลาย ไม่ใช่มาหลอกผมไม่ผมนั้นเป็นควาย ไม่เอาแล้วรักที่มันเจ็บเจียนตายก็เป็นแค่หมาอยู่บนดินก็มีความคิดว่าอยากจะบิน แต่เธอก็คงไม่อินกับความรักที่มันไม่ฟิน จะต้องทำยังไงให้เธอได้เข้ามาหันมอง มันต้องทำยังไงถึงจะไม่เป็นตัวสำรอง หรือว่าเขาดีกว่าถึงได้เธอไปครอบครอง คนอย่างผมจะมีสิทธิ์อะไรที่จะได้เธอไปจับจอง จะได้เธอไปจับ ที่จะได้เธอไปจับจอง เอ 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 ไอ้คำว่าที่รักมันอยู่ไหนผมอยากเจอ โสดมาเป็นปีเหงาแบบนี้ไม่เคยเจอ อยากจะเปิดใจแค่คิดก็ว่าละเมอ จะให้ผมทำยังไงก็แบบว่าใจมันชอบเธอ พอมาวันนี้มันทำให้ใจผมเปลี่ยนไป เพราะเธอแอบมีคนคุยอยู่เป็นล้านมากมาย ไม่อยากเป็นแล้วพระจันทร์ที่มันสำคัญแค่กลางคืน โปรดมองว่ารักของเราไม่ใช่เป็นรักที่ขมขื่นขอร้องเธอได้ไหม อย่าจากไปมีคนอื่น เปรียบดังว่ารักของเราก็เหมือนขี้เถ้าในกองฟืนแค่อยากจะบอกให้รู้ในใจก็มีแค่อยู่ อยากให้คุณมาลองดูผมนั้นไม่เคยเจ้าชู้ ต่อไปนี้เธออย่าไปทำกับใคร เก็บเอาไว้และอย่าไปทำอีกต่อไป คนคนหนึ่งแต่ทำไมไม่สองใจ เธอซับรักจนเธอจะเป็นแค่รถไฟก็เป็นแค่หมาอยู่บนดินก็มีความคิดว่าอยากจะบิน แต่เธอก็คงไม่อินกับความรักที่มันไม่ฟิน จะต้องทำยังไงให้เธอได้เข้ามาหันมอง มันต้องทำยังไงถึงจะไม่เป็นตัวสำรอง หรือว่าเขาดีกว่าถึงได้เธอไปครอบครอง คนอย่างผมจะมีสิทธิ์อะไรที่จะได้เธอไปจับจอง จะได้เธอไปจับ ที่จะได้เธอไปจับจอง ที่จะได้เธอไปจับ ที่จะได้เธอไปจับจอง ไม่อยากเป็นแล้วพระจันทร์ที่มันสำคัญแค่กลางคืน โปรดมองว่ารักของเราไม่ใช่เป็นรักที่ขมขื่นขอร้องเธอได้ไหม อย่าจากไปมีคนอื่น